สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวตัว Twelve Monkey สีพีชนะครับ รอบที่แล้วรีวิวสีดำไปนะครับ สวยงามเนาะก็มีลูกค้าทักมาว่า เออ ขอรีวิวสีอื่นบ้างอ่ะวันนี้ก็เลยจัดให้เลยสองสีอ่าไม่ใช่สองสีสิสองขนาดสีพีชนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ eight finger สีพีชตัวนี้สีพีชนะครับ ไม่ใช่สีชมพูนะ เป็นสีพีชสวยๆอ่าคู่กันนะ ลองดูอ่าตัวใหญ่ตัวนี้ สิบสอง นิ้วสะพายข้าง ตัวเล็กจะเป็นคาดอกนะ แล้วแต่ใครชอบนะครับ สไตล์ไหนสะพายข้างได้ อันเนี้ยสวยใหญ่ใส่ของได้เยอะ ตัวนี้จะเป็นแฟชั่นใส่ของได้นิดเดียว อาจจะเป็นแค่มือถือ power bank แล้วก็ลิปสติกแป้งพับนิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้คาดอก ดูตัวใหญ่นะครับ สีพีชข้างในจะเป็นสี two-tone สีเขียว อันนี้จะเป็นสีเขียวเขียวตัดกับสีสีพีชสวยๆนะครับ ตัวข้างหน้าก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิม เหมือนสีดำเลย แม่เหล็กด้านใน ด้านนอกก็จะเป็นซิปให้ ตัวนี้ใส่ของได้เยอะอยู่นะ อันนี้โทรศัพท์ก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้อย่างเงี้ย แล้วก็ล็อกอย่างนี้เลยนะครับ เปิดปิดซิป วาย เค เค อย่างดี อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับ พังไม่พังง่ายเนาะ ด้านในนะครับ สวยงาม ดูซิเขาออกแบบยังไง Hobs ว้าว ดู โอ้โห ดูเรียบๆหรูๆ สวย มีซิปให้ด้วยนะ นี่ มีซิปให้ด้วย ตัวนี้ ล็อกข้างในเลย กลัวโทรศัพท์หายนะครับ ก็ใส่แล้วก็ล็อกกระเป๋าสตางค์ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่พวกเหรียญนะครับ หรือว่าการ์ดก็ได้ คีย์การ์ด พวกโทรศัพท์อย่างเงี้ย เอ่อ พวกเอ่ออะไรนะ กุญแจอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ไปเลย ดูโล่งมาก นี่ตัวใหญ่นะ สวย ด้านหลังดูด้านหลัง ออกแบบดี เห็นไหมครับ สายปรับเหมือนเดิม นี่ Hobs นะครับ ปรับง่ายเป็นสาย belt เพียงแค่ดึงขึ้น ปรับระดับกดลง ปั้ง ง่าย ล็อก เรียบร้อยสะพายได้เลยนะครับ มีสติกเกอร์ให้ด้วย ตัวนี้การันตีของแท้นะครับ ทุกคนดู อันนี้สติกเกอร์ ให้ดูสีมัน ขอบเขาจะใช้สีเขียว ออกพาสเทลหน่อย ตัด มันก็เลยดูดูแบบเออหวานหวานสายหวานนะครับ ห้ามพลาด สายหวานห้ามพลาด สวยมากสกินสีขาวมันจะออกดูแบบเออสดใสพาสเทลเนาะ ตัวนี้อ่าไปดูตัวเล็ก ตัวเล็ก น่ารักน่ารัก คาดอก สีเหมือนกับตัวใหญ่เลยเห็นไหมครับ สีมันจะออกมาคล้ายๆกัน สีเหมือนตัวใหญ่ ใช้แม่เหล็กเหมือนกันปิดเปิด อ่า ตัวนี้เหมือนกันสติกเกอร์ สติกเกอร์มีทุกใบนะจ๊ะ ทุกคนมีให้ทุกใบนะครับ ก็จะนี่ใส่อยู่ตรงนี้ ด้านหน้าก็เป็นซิปเหมือนเดิม ตัวเล็กจะเป็นซิปเหมือนเดิมเหมือนตัวใหญ่เลยนี่ครับ เป็นช่องสีเขียว แต่ตัวใหญ่เป็นช่องสีอะไร อ่า สีนี้ สีพีชเลย แต่ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ด้านในจะไม่เหมือนกับตัวใหญ่นะ เพราะตัวใหญ่เขามีพื้นที่เยอะ เพราะนั้นเขาจะแบ่ง section แบ่ง แบ่งตรงเนี้ยมันได้เยอะนะ แต่ตัวเล็กมันจะเป็นโล่งๆเลยเห็นไหมครับ โล่งๆเลย นี่ใส่มือถือใส่ใส่ตลับแป้งใส่ power bank ได้ แค่นั้นเอง ใส่ของได้ไม่เยอะนะ แต่เขาจะสะดวกสบาย คาด คาดอกมันไม่หนักไง นี่ อันนี้ปรับสาย มีหลายๆคนปรับสายไม่เป็น ตัวนี้แค่ดึงตัวนี้ออกหรือว่าปรับจากตรงนี้ก็ได้นี่ครับ นี่ดึง แล้วก็ปรับระดับได้ตรงเนี้ย ง่ายๆ เนี่ย ปรับตรงเนี้ย ดึงตรงนี้ ปรับตรงนี้ เห็นไหมครับ ปรับได้ สั้นยาว ได้หมดเลย นี่ไม่ต้องห่วง อันนี้จะเป็นกันบาดคอ เนาะ สวยงาม ตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จัดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า เดี๋ยวมาอัปเดตอีกสีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย